คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะหนุ่มนะ Cj slot วันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเกมมาจองเว2อีกแล้วนะก็เป็นเกมที่มีเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการแตกแจ้งเข้ามาในตัวกลุ่มโบนัสไทม์นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มโบนัสไทม์ไปดูเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกเทคนิคการเล่นต่างๆก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะก็คือลิงก์ในการเข้าตัวกลุ่มนั่นแหละทุกคนนะก็ไปกดกันได้นะครับผมปักหมุดไว้ให้เห็นกันง่ายๆแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่าแล้วนะ วันนี้ก็จัดทุน65 บาทนะสำหรับเกมมาจองเว2เนาะเป็นทุนที่ไม่ได้สูงมากแต่ว่าพอปั้นได้ทุกคน ก็เดี๋ยวให้เราเริ่มกันที่ bet 2ก่อนเปิด auto 10 ไปเลยฮะทุกคนนะ ไม่ต้องรีบเปิดเทอร์โบนะครับผมนะใครอยากเปิดเทอร์โบอาจจะไปลองเปิดท้ายๆดูก็ได้ช่วงต้นๆเนี่ยแนะนำว่าให้เรากดมือก่อนหรือว่า auto 10 ทีล้างหน้ากระดานไปก่อนแล้วค่อยกดมือนะโอ้สวยงามอุ้ยเปิดมาอู้192 บาทนะ โอ้ยเปิดมาก็จัด combo หนักกระแทกหน้าไปหนึ่งทีแล้วทุกคน เอาว่ะนี่ขนาดล้างหน้ากระดานด้วย auto นะฮะ200 กว่าบาทจัดมาดอกนี้ สงสัย combo ต้องไหลๆไปเรื่อยๆแล้วฮะ สวย ยังไงลงหรือเปล่าตรงนี้ bet 2เดี๋ยวขอขยับขึ้นไปเป็น bet 3เลยนะครับผมนะก็สำหรับบางคนที่ยังไม่แตกเนี้ยก็อาจจะเล่นตามกันได้เนาะบางคนที่เอ้ยอาจจะแตกขึ้นมา พอๆกับผมแล้วก็ ปรับไป3ได้ดูรอดู combo เงียบตะกี้เงียบรอดู combo เท่านะ โอเคสวย เรียบร้อยตรงนี้ยังไงอะ18 บาท โอเคหงจุงตรงนี้วายยังไงฮะเชื่อมไปหรือเปล่าสวยงามแตกมา45 บาทอะวาย combo ตรงนี้สวยงามมากๆ90 บาท combo ต่อตรงนี้ยังไงลิ้นจะพันกันแล้วนะ318 บาท สวยจัดๆทุกคนเฮ้ยนี่ขนาด bet เราน้อยมากนะ ต้นแตกดีมากนะปลายน่าจะซวยหนักเลยแหละเดี๋ยวเล่น bet 5กันเลยดีกว่า ถือว่าต้นแตกดีมากนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่า มันยังจะมาอย่างนี้เรื่อยๆหรือเปล่าถ้ามันแบบ เริ่มแผ่วเริ่มผ่อนเนี่ยทุกนะแนะนำว่าให้เราถอย bet ต่ำๆแล้วก็ล้างหน้ากระดานหรือว่า auto สัก10 ทีนะ bet ไหนก็ได้อะ จะเอา bet หนักเลยก็ได้นะแล้วก็ย้ำไปตรง bet นั้นก็ได้นะครับผมนะขอแค่มี auto ในการช่วยล้างหน้ากระดานนะครับผมนะ หรือว่าใครจะเอา auto เป็นตัวหลักก็ได้ฮะ เพราะว่าเผื่อบางคนอาจจะถนัด auto มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยออก ก็ถอย bet auto 10 เปิดเทอร์โบฮะตอนนี้เราจะเปิดเทอร์โบก็ได้ทุกคน คือแค่ช่วงต้นๆเท่านั้นนะผมแนะนำว่าไม่ต้องรีบเปิดเทอร์โบนะ เพราะว่าเราจะได้ดูด้วยครับว่าเอ้ย การจ่ายของมันเนี่ยมันจะมาดีหรือเปล่า หรือว่ามาไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หมดไป10ทีแล้วฮะทุกคนนะ ตรงนี้ bet 5ขอ auto 10ทีแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวย้ำกัน bet 5ยาวๆเลยทุกคนนะ โอ้โห combo มันก็ยังได้เรื่อยๆอยู่ ยังไม่ถือว่าน้อยทุกคน ตอนนี้วายลงมาเรียบร้อยตรงนี้ วายเชื่อมสวยงามอะ โอ้โหตรงนี้ผมว่ามันลงเยอะเกินไปแล้วทุกคนนะ ก็ bet นี้ไม่ได้ก็ลองเล่น bet อื่นกันดูแล้วกันเนาะ อ่ะล้างหน้ากระดานก่อน10ที เดี๋ยวไปเล่นกัน bet 10ดีกว่า ก็ค่อยๆปั้นไปเนาะทีละนิดทีละหน่อยไม่ต้องรีบมากทุกคน อ่ะ มาฮะเดี๋ยวไปเล่นกัน bet 10เลยดีกว่า รู้สึกว่าใกล้เหมือนใกล้จะเข้า free game นะอันนี้รู้สึกส่วนตัวแล้วนะ อุ้ย bet 10จ่ายยากอยู่เหมือนกันทุกคนตอนนี้ ก็เดี๋ยวลองไล่ combo ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันตอนนี้ แต่ถ้า free game เมื่อกี้ถ้ามันจะเข้าจริงๆมันน่าจะเข้าไปแล้วเนาะแต่ว่ามันไม่เข้าทุกคนมันยังกักๆอยู่
东园一点红。
二条，三筒，
สวยงาม2จุดนะตรงนี้45บาท แล้วยังไงอะสวยงามเงินรางวัลก้อนโต205บาททุกคน หูเขียวตะกี้แถว2ไม่มาผมว่าถ้ามาน่าจะคอมโบสวยๆอุ้ยฟรีเกมสวยงามมา โอเคเข้าฟรีแล้วกว่าจะเข้าโอ้โห คือแบบกินกินจ่ายจ่ายกินกินจ่ายจ่ายแบบนานมากทุกคนนะ
五条，三筒，
สวยอุ้ยวาย4เรียบร้อยเชื่อมันนี้268บาท แต่ว่าเบ็ด10อุ้ยถ้ามาทรงเนี้ยน่าจะจ่ายดีทุกคนผมว่า ก็ต้องรอดูก่อนแล้วกันนะครับผม
五条，
ไม่รู้ว่าจ่ายดีมันจะมาสุดสักแค่ไหนเนาะก็ปกติแบบผมเล่นอะฟรีเกมแบบจ่ายน้อยอะ คือน้อยแบบน้อยเลยอะทุกนะ ก็ต้องรอดูก่อนตอนนี้ แต่ว่า500กว่าบาทก็ถือว่าสวยแล้วตอนนี้นะต้องรอดูก่อน รอดูอย่างเดียวแล้วนะทำอะไรไม่ได้แล้วเราอะ <coughs> วาย แถว2อะเชื่อม2ขีดแตกเรียบร้อย2ขีดกลายเป็น Y น่าจะเชื่อมกับ2จุดมีป่ะโอเค2จุดลงอย่างที่คาดจริงๆแล้วนะ โอ้โหมาน้อยว่ะ รอบสุดท้ายยังไงสำหรับเบ็ด10คอมโบหรือเปล่าโอเคสวยตรงนี้เชื่อม มาไปฮะ2ขีดแถวแรกมีหรือเปล่าไม่ได้ได้เป็น5จุดแทนนะแตกมาตรงนี้เรียบร้อยเห็น5ขีดอยู่สวยงาม2ขีดลงมาแตกตรงนี้ Y 3ตัวคอมโบยังไงได้หรือเปล่าแตกมาตรงนี้1,060 บาท เฮ้ยแตกไหนหรือเปล่าโอ้ไม่แตกไหนทุกคน ฮะ คือมันควรลงเว้ยทุกคนดูดิ เกม โอ้โห 2,000 กว่าบาทมาจัดมาสวยๆแล้วนะ
二条，
มาคอมโบยังมีอยู่ยังมีอยู่18 บาทไปดิ แต่ผมว่าเมื่อกี้มันควรจะลงจริงนะทุกคน ผลหรือไม่ออกแล้ววะ หรือว่าคอมโบน่าจะหมดจริงๆแล้วนะ โหคอมโบ หายเกลี้ยงทุกคน สวย โอ้โหเดี๋ยวลองดูกดอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ วายเชื่อมาดอกนี้สวยงาม52 บาท แต่มันก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะเรากดทีละ10ไง คือเรากดไป7ทีมันก็70กว่าบาทแล้วอะมันมาเทียบกับคอมโบรอบเดียวแล้วมันแบบ50 บาทไม่ได้ทุกคน คือดูเหมือนจะแตกเยอะนะคือดูเหมือนแบบแตกเยอะมากแต่ว่า เอาจริงถ้านับเรื่องกำไรก็กดไปกี่ทีกี่ทีเอามาลบกับที่เรากดไปมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ทุกคน เงินรางวัลก้อนโต204 บาทละ
东园一点红。
สวยงามมากตรงนี้สวย214 บาท เงินรางวัลก้อนโต232 บาทนะ ถือว่าก็ยังมีคอมโบมาอยู่ ลองย้ำไปอีกหน่อยแล้วกันว่านะถ้าไม่มาจริงๆก็ไม่ฝืนแล้วแหละนะ ตั้งไว้สัก200 กว่าบาทแล้วกัน เชื่อม5ขีดสวย51 บาทยังมาอยู่ทุกคนยังมาอยู่ตอนนี้ โอ้โหย้ำขนาดนี้คอมโบเล็กยังไม่มาแล้วนะ โอ้โห นู่นนะกดไปขนาดนี้ละไม่มาก็พอดีกว่าทุกคนใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวกลุ่มวัฒนธรรมลิงก์จะอยู่ที่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย